บ ผมเทพซ่าพากิน มื้อนี้พามากินแนวกิน พามากินแนวกินนั่นนี่ปลาสลิดทอดครับพี่โอ้ยมีแต่ตัวใหญ่หลายหลายหนึ่งแล้วก็มี
แจ่ว
แจ่วแจ่วปลาร้าบองหรือแจ่วปลาแดกบองบ้านเฮาล่ะครับ แล้วก็มีบักดินไม้นำเครื่องหนึ่งแกงอ่อมครับเพียปล่อยเลยปล่อยเลยลูกปล่อยเลยปล่อยเลย นี่แหละก็แกงอ่อมครับ โอ้ยมันฮ้อนเลยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตออกจากอ่าถ้วยก่อนถ้วยจานเอาไว้ทั้งนี้เนาะครับ แล้วก็มีแหนมแหนมเฮ็ดเองคือเก่ามาเขาอยู่พี่ครับมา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 ลูกสาวกะมากินเป็นหมู่พร้อมเด้ครับน้องแอฟมื้อนี้อย่าเดี๋ยวจะเปิดนะไม่เอาไม่เอาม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 าเรามากินข้าวกันโอเคครับเรามากินข้าวกันครับ มามามากินน้ำกันแซ่บๆครับน้องแอฟมันกินเป็นหมู่พร้อมเลยเนี่ยมื้อนี้เอามาทางนี้มาไปอยู่ทางไหนกัน
แบ่งไก่ไปกินหลังกล้องได้ไหมหนูจะดู
ไม่หนูก็เอาเอาของหนูไปเลยเดี๋ยวไม่งั้นก็ยืนกินตรงนี้แหละยืนกินตรงนี้แหละเอา
เอาพ่อไปกิน
ไม่กินเดี๋ยวพ่อมีของพ่ออยู่แล้ว
ขอหนัง
อืมโอเคมาครับมามามากินน้ำกันครับมา
แล้วข้าวเหนียว
กินเลยกินเลยกินเลย กินตรงนั้นแหละอืม กินตรงนั้นแหละก่อนตากล้องพ่อก็กินเป็นหมูน้ำกัน มาครับมากินเป็นหมูน้ำกันครับ กินน้ำกันกินน้ำกันพีแก้วปลาแก้วปลาร้าบองมาครับมาโอ้ยคุยเบิ่งกันนะโอ้โหคำใหญ่เลย มาครับมาโอ้นะปะอืมไว้ทางนี้ล่ะ อืมสลิดเป็นบางบอสันว่าบ่ใดก็บ่บ่มีก็บ่มีเลย อืมแซ่บครับ มามาพาด
พ่อไม่แกะแหนม
อืมเริ่มแกะอืมสลิดทอดใหม่ๆหอมๆเลยครับ
อืมหวานมาก
อืมอืม
นานๆทีได้กินไก่
อืม
แบบอือ
แซ่บดีๆเพิ่นวาจั่งซั้น พอดีมื้อนี้ มารับวิวอีกด้านหนึ่งครับ มารับวิวอีกด้านหนึ่ง ใบปาล์มก็เลยทรงหนาๆแหน่จักหน่อย ขออภัยด้วยครับพุดะ
ลืมซอส
พุดะแหนมเฮาอืม
หนูลืมซอส
ปุ่นแหนมเฮาครับ มามามาโอ้ยคักขนาด พุดะ
อือหืออร่อยแล้วค่ะ
อืม
มันไม่กินกระดูกอ่อน กระดูกขาอ่อน อืม
แกงอ่อมครับอ่อมหมู พอได้มีน้ำรองคอ อืมอืม อ่อมใส่กับอั่น ข้าวโพดอ่อนพร้อมโอ้คักขนาดหวานจ่วยๆเลย อืม
โอ้เผ็ดมันเด้ง
ครับสวัสดีครับ น้องแอปเพิ่นได้ไก่มากิน ไก่ย่าง ไก่อบ หมักแล้วก็มาอบ อ่าหม้ออบลมร้อนให้เพิ่น พอได้มีหมู่กิน อย่าได้ถือสาเทพซ่าเด้อครับ อืม โอ้ อืม เสียงโต๊ะก็บุบบับบุบบับอยู่
ลืมน้ำเดี๋ยวไปเอาน้ำก่อน
อืม คุยเอาเลยครับพุ่นน่ะคำใหญ่ๆเลย อืม อากาศก็ครึมๆครับมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน
ซอสมะเขือเทศอร่อยกว่า
พุ่นน่ะโอ้เนื้อขาวจนพูนอยู่
เอ๊ะ
พุ่นน่ะโอ้ปลา เนื้อขาวงามขนาดครับพุ่นน่ะ อืม คุยเอาเลย อืม
อืม
เดี๋ยวก่อนครับ โอ้ผักมันตอนเหนียว อืม
ก็คือ
โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วครับบัดนี้ เริ่มเผ็ดแล้วเริ่มเผ็ดแล้ว อืม
กลับมาเขา อืม
อืม ลืมเอาผักพริกมากินครับครับ <laughs> แหนมกินใจจนสิเบิดหรอ อืม อืม
หวานฉ่ำ
อืม
หวานฉ่ำ อืม
โอ้ย หน่อยน้ำข้างก้น ลืมเอาทิชชู่มาพร้อม ลืมเอากระดาษทิชชู่มานำ หน่อยน้ำปากน้ำข้างมันเต็มอยู่
กดบอกคนนี้ได้ไหม
อืม โอ้ย หน่อยน้ำข้างคนมันเงือมันหยังเงามัน โอ้ปลาสลิดแซ่บคัก แซ่บครับ ปลาสลิดทอดกับ ปลาร้าบองนี่โอ้เข้ากันขนาดเลย ผัดกินรสครับ อืม อืม แซ่บเป็นให้ ห่วย ใบปาล์มก็ได้ ลมแห้งครับ พัดใบปาล์มจะเกาตายอยู่ละ อืม เบิ่งอีกนะ อืม อืม ชัวร์ๆก็บ่ได้มา อืม ลมก็พัดดีขนาดครับ อืม ถ้วยมันน้อยครับ ขออภัย จะเอาถ้วยมันน้อย ก็เลยส่งเดืองหน้าเดืองหลังเนาะ
จะเออเหรอ อืม
อืมเนื้อนุ่มดีขนาดเลย กินไปเลยลูกกินไปเลย น้องแอฟอยากกินปลาสลิดนำ อืม
อืม
อร่อยไหม โอ้ เริ่มเผ็ดแล้วบัดนี้กินไปนำปาดเหงื่อไปนำ อืม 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 โอ้ เป็นซ้ายเป็นขวาอยู่ ตัวก็เด้อ ตัวซ้ำนิดหน่อย ยกมาซดใกล้ๆเบิ่งกันนะ
อร่อยไหม เก้านาทีแล้ว
อืม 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 แซ่บคักแล้วบัดนี้ กินบ่เบิดครับ โอ้ อิ่มก่อน แซ่บหลายก็แซ่บก็แซ่บ บ่ได้เว้านำก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ โอ้ แซ่บหลายๆ ก็สำหรับคลิปนี้ เทพซ่าก็เอาบรรยากาศ ด้านหลังเป็นบ่อปลา แล้วก็มีลมพัดว่อยๆ มาฝากครับ ก็มากินนอกบ้าน กินข้าวนอกบ้าน ก็บ่ห่างบ้านจากปานใดดอกครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกสาวแหน่เด้อครับ ฝากเป็นกำลังใจให้เทพซ่ากับน้องแอฟนะครับ สำหรับคลิปนี้กิริยาใดบ่สุภาพ วาจาใดบ่สุภาพ เทพซ่าพากินต้องขอโทษขออภัยพี่น้องทุกท่านเด้อครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย